จะลองเป็นตาโชชกสาธกให้ชัดอยู่กะลิงขลาดอันปรำปรา คือว่าฉันมุ่งมองอยากได้สองกุมารดูถุงยามก็ยานออกระโยงระยา ทุ่งยามแก้วก็ยัดทั้งหอมมากหอยาลามิตรตาดาแล้วเดินลงบันได แกเตรียมกายอย่างก้าวไปยังเขาวงกตไม่รู้แห่งกำหนดจักจะไปทางไหน แกบุกรกบุกป่าแล้วตั้งนาบุกไปเดินจนหลงจนไหลไม่เห็นหลู่ทางเลยดูจำพวกสัตว์ป่าก็วิ่งมากินโป่งทั้งละมังละองโทมเทโยมเอ้ยไก่ฟ้าพญารอก็บินปลอ
คือยังไก่เสียงแหบไว้ล่ะ เสียงไก่บิน
ไม่ขาดเลยดูมากมายกายเกยหมูอีเก้งและกวางนกขุนทองร้องทักได้ยินคักแท้ๆฉันก็เพลินเดินแลอยู่ตำไหลเขาหลวงนกกำพลักลองพลัก พลักพลักพลักจับที่ลักต่อพลวงอยู่ตำไหลเขาหลวงมีแต่ข้างแต่ลิงนวลชวีวีวีคุณกระบี่ปลีวอก กระบี่ปีวอกมันมาแทก ตาหลอกแล้วกระโดดลิงลิงหมูนาหมูหลังมีแต่ข้างแต่ลิงมันโหนยอดหยุดกิ่งแล้วก็วิ่งคุมกัน ลำดวนประดำ นางดำหน่วยดกได้ยินแต่เสียงนกมากินหน่วยสนันนี่ออกนิสนันกะยุงก็แพ้ น่าลำแผ่นมาจับแทนแสลงพันมาลัยดอกจะถึงด่านพระเวสสันดร เอ
และเธอไม่จักกะเทาก็เดินเขาไปถามคนมากมายไหลลามนั่งสลังเอสลอนเขาบอกว่ามีเทศมหาชาติวัดจันทึกดอกไม่ใช่ด่านเวสสันดรเพราะยามลงนอนนึกว่าลาบอีกแล้วเนอจักกุศลล้นใจ อะไรดอกโยมจ้าออกจากบ้านมามีแต่ลาบอยู่เสมอปะโยมทำบุญปลงทุนซื้อเบอร์ชูชกมานั่งช่างโยมจะคิดกันยังไงก็ฉันเป็นตาชูชกทำไม ไม่ยกชูเชิดใครก็รู้กำเนิดว่าหากินทางไหน ฉันมาในวันนี้โยมก็รู้ดีว่ามีธุระอะไรพูดเท่านี้ไม่เข้าใจก็น่าอัศจรรย
ก็ฉันเป็นตาโชชกทำไมไม่ยกโชเชิดใครก็รู้กำเนิดว่าหากินกันทางไหนฉันมาในวันนี้โยมก็รู้ดี
์
ว่ามาธุรังอะไรพูดเท่านี้ไม่เข้าใจก็น่าอัศจรรย์ ไม่น่าอัศจรรย์ดอกโยมแกรู้แล้ว
โอ้รู้แล้ว
รู้แล้วว่าชูชกนี่แกมีอาชีพอะไร
โอ้มีอาชีพอะไร
ขอเขาอย่างเดียวครับทำไร่ทำนาทำไร่ไถนาไปเที่ยวเป็นพ่อค้าหากำไรลงทุนหมุนแหลกแบกหามไม่เป็นกับเขาดอก
เป็นตะขอเขา
ครับเป็นแต่ขอเขาอย่างเดียวครับบ้านไหนเมืองไหนปะใครแกก็ขอเขาเมิด
ครับครับ
ขอกระทั่งโยมขอหอดกระทั่งรองเจ้าคณะอำเภอนู่นเลยดิ ไม่ได้ขอแต่โยมอย่างเดียวมาอะไรเรา
ไม่ รายการจะเป็นชูชกนี่เนาะ
แม่ชูชกนี่ธรรมดากันไหนเรา
ครับครับ
เจ้าคณะอำเภอยังไปขอมาแล้วนะเอา
โอ้ขอมาเร็วนี่
เจ้าคณะอำเภอให้มาหลายคือกันนะแต่วันนี้จะมาขอรองอำเภอ
โอ้ <laughs> โอ้นี่ชูชกแหละ
ชูชก
คือแกมีอาชีพขอ
ครับ
ปะใครและไม่รอไรรำไรและขออย่างเดียว
ครับถ้าไม่ขอมันก็จะเสียแนว
ครับ ครับครับ
เสียแนวชูชก แนวชูชกนี่แกมีแนวขอ โอ้
ครับ
ผมว่าเล่นดอก
โอ้ว่าเล่น
ครับผมว่าเล่นดอกท่านอาจารย์รองเจ้าคณะอำเภอปากช่อง
โอ้
ว่าเล่นผมว่าเล่นครับ
เอาว่าเล่น้
โอ
ถ้าท่านให้จริงๆเหรอ
ครับ ค่ะจริงๆก็ขอบพระคุณครับผม ครับ 3 ปีแล้วไม่ได้มาเทศอาจารย์วะ
<laughs> เนาะ
ครับอย่างนั้นก็3 ปีแล้วก็ยกยอดมาปีนี้หลายๆก็แล้วกันเนาะชดเชยก็อีปีที่ไม่ได้มาไหมล่ะ
<laughs> โอ้ชูชกไม่ได้มาผ่านมา3 ปีแล้ว
ครับ
ครับครับ
อันนี้ท่านอาจารย์รองเจ้าคณะอำเภอ
โอ้
ครับก็กราบขอบคุณนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็ชูพอโยมบอกทางแล้วก็ตัดแนวตรงเลี้ยวเขาน้ำไม่หิวและไปเห็นฝ่าห้อยมันขาวๆเหลี่ยมๆมันตกเทียมก็ลอยนึกว่าแต่กระตังน้อยโยมมาทิ้งโมทนานึกโมโหฟ้าห้อยเทพจะนั่งร้องให้ไม่สมหวัง ดังตั้งใจสักนิดเลยโยมจ๋าเอ้ยเลยเงยหน้าเมินเดินลาตัดมามองดูประสูริยากว่าเยือง3 โมงเย็นเลยพักร่างนั่งร่มกลองอารมณ์ไปเลยลอยจะเข้าไปขอกำลังเราห้อยกว่านางมัตสีเออนี่จะเห็น ถ้าเข้าไปขอกนางมัดสี คงไม่มีเปอร์เซ็นต์มาล่าเลื่อยเหนื่อยเล่นเดียวลาบจะลอยเอ
คิดไปอีกอย่างหนึ่งต้องรอยถึงพรุ่งนี้รอนางมัดสีหาผลไม้มาใช้สอยพอพนางพ้นเขตก็เตรียมเพศไว้คอยเราจะได้ดมดอยขอกเวสสันดรทางกันหาชาลีข่าวนี้นะหรือคงจะไม่พ้นมือแล้วไม่มิ่งสมน ถึงวันพรุ่งนี้นำนี้แน่นอนดำดีการไว้ก่อนแล้วหาที่พักกายคลันจะนอนกระดิล แล้วมันก็ดื้อกำดัดให้คลายเอาเนื้อไปเหยื่อสัตว์นี่เป็นไม่ต้องสงสัย เท่าก็เอายามวางต่างมอนแล้วปีนขึ้นไปนอน บนยอดไม้ แต่พอลม พระพายชายพัด บุพาชาติหอมระรวย มา เท่าก็ยังยามละว่าวางลงต่างมอนนอนไขว่ห้างพรางสาธยายมนตาแก่ก็นอนกลนอยู่ตะครึตะครอก บนซอกผา แต่พอลมพระพายชายพัด มาอยู่ชิวเชื่อพรามก็นอนรับเรื่อย บัดเดียวใจเนื้อสิ่งคอเนินสไลเท่านั้น แหละ